บันทึกรายการค้าวันที่ เก้า มกราคม ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัท เอ ไอ เอส จำกัด ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง สามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ สั่งซื้อ iPod Touch จำนวน ห้า เครื่อง เครื่องละ สามพัน บาท ไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าที่ระบบซื้อ และสั่งซื้อสินค้า คลิก Workflow ไปที่ Invoice สินค้า คลิกซื้อเชื่อ คลิกโอเคค่ะ ก็จะมีเอกสารหนึ่งใบที่เราทำไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะคลิกเพิ่มค่ะ เลขที่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ เลขที่อ้างอิง ตามโจทย์ค่ะ สามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ วันที่ เก้า มกราคม ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งห้าแปด ผู้ขายรหัส กดจุด Enter บริษัท เอ ไอ เอส จำกัด ต่อไปนะคะ เราจะไปที่คอลัมน์ T คีย์หนึ่ง ชื่อสินค้านะคะ กดจุด Enter อันนี้จะสั่ง iPod Touch เลือก iPod Touch นะคะ คลิกเลือก โปรแกรมก็จะดึงรหัสมาให้ บี ศูนย์สี่ ชื่อสินค้า iPod Touch จำนวน ห้า เครื่อง ราคาเครื่องละ สามพัน บาทนะคะ ห้า เครื่อง ต่อ หนึ่ง เครื่องเท่ากับ หนึ่ง เครื่อง คลิกโอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอฟ สิบ บันทึก ก็จะได้โปรแกรมนะคะ ก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ เลขที่ สามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ ไอ เอส ชื่อบัญชีซื้อเชื่อ เดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภาษีซื้อ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เจ้าหนี้การค้าเดบิตนะ เครดิต หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบ บาท กด เอฟ สิบ บันทึก อันนี้เราจะไม่ต้องพิมพ์นะคะ คลิก No โปรแกรมก็จะให้เราคีย์ใบส่งของต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้เราจะไม่คลิก คลิก Escape ออกค่ะ คลิกยกเลิกข้อมูลนี้ เราก็จะได้ใบ ใบซื้อนะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งซื้อ มีอยู่สองใบนะคะ ที่เราคีย์เมื่อกี้ เลขที่อ้างอิง สามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ที่เราคีย์ไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะไม่คีย์จอ คลิก Escape ออก คลิก Cancel ค่ะ เราก็จะเสร็จการบันทึกรายการสินค้าวันที่ เก้า มกราคมนะคะ